อ่า คือสิแม่น บล็อกมาเติมแล้วพี่น้องกันเนาะนี่เนาะ เริ่มลังมา ลังก็มาไหลเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ทั้งบ่าวบุญทั้งบ่าวเสียง เนาะ อ๋อรถแหงนักแหงขึ้นบัดนี้เนาะ อู้ เอา กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็มาพบพ่อๆกับบ่าวบุญสาละวันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ่อกับบ่าวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ยกลับพี่ละ มาอยู่ ดินดอนตอนหญ้าที่ใหม่ของครอบครัวน้องอื่งพี่น้องเอ้ยโดย มาพบพ่อกับช่วงบ่ายๆพี่น้องเนาะแดดร้อนๆเอาๆพี่น้องเอ้ย ช่วงเช้านี่ก็ยังว่า อ่าซีมครึ้มหรือว่าอากาศดีเลยเนาะตกบ่ายๆมาว่า อบเอาเดี๋ยวพร้อมเนาะ โดยโอ้ ทางไอ้ คนตรวจอยู่เนาะมองทีใหม่เพิ่นกำลังสุมขี้เหงื่อ ขยะเนาะพี่น้องเอ้ยกำลังอนามัยทำความสะอาด ดินดอนตอนหญ้าใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย มามื้อนี้ก็ ยังมีไผหลายพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งทีมงานกันยัง ถ้าได้มีไผเข้ามานะในพะเนาะมีแต่ทั้ง บาบุญบันป่าลุงเฮิมเบาเชียงน้อยพี่น้องเอ้ยโดย มายามนี่ก็ลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมันอากาศ ยามฝนนะพี่น้องเนาะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วไปมากก็ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ยากยากแน่ ทั้งเรื่องเฮือนของครัวน้องอื่งเนาะเรื่อง ไอ้พัฒนาทั้งดินดอนตอนหญ้าใหม่เพิ่นก็อยากลำบากแน่พี่น้องช่วงนี้เนาะเพราะว่าเป็นฤดูฝน เวลาพอน้องอื่งเพิ่นลงเฮ็ดเวียกอะฝนมากก็ต้องหยุดก่อนพี่น้องเอ้ย อืมก็น่าเห็นใจเพิ่นอยู่เนาะแต่เพิ่นก็สู้พี่น้องเอ้ยเพื่อเฮ็ดไรซะ มันบ่มีแนว บัง แดดบังลมบังฝนเนาะต้อง เฮ็ดผู้กระต๊อบน้อยเพิ่นก็กำลัง ปลูกก็เนาะพี่น้องเอ้ยโดย อืมโดยโดย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะมื้อนี้ก็ ขับข่ายคือว่ามืดฝนมาอยู่แล้วแต่ว่า อันนี้มันแดด คักแดดแน่เนาะโอ้ยอบเอาอะไรมื้อนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อทั้งบาบุญ
โดย
โดยเจ้า
ทั้งลุงเฮิม
โดยสบายดี
สบายดีพี่น้องเนาะ
อืมกินข้าวกินน้ำเนาะหมู่เจ้าเนี่ย
ยังอะไรจะมียังมาฝากเลย
ป้า บ่มีอะไรพี่น้องมีแต่น้ำ
ตามกินได้เดี๋ยวนี้นะ
เนาะ
ทำกินบ่
อ่า
ขอว่าจะถามเจ้าอยู่ <laughs> แต่ว่าจะแต่ว่าจะยังก็ว่ายังคือกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนจักโมงกันหาบ่าย
ตามปอนได้ได้
สองโมงแล้วได้พี่น้องเอ้ย
แมนอยู่บ่ายสองโมงแล้วพี่น้อง
อืม
เนาะ
หิวข้าวแล้วบัดนี้เนาะ
ถือว่า ฮ้อนขนาดเลยอบอ้าวขนาดเลย
มันอยู่ป่าอยู่ดงเนี่ยหากินยากเนาะ
โดย
แล่นไปมันไกลตลาดไกลในเมืองพี่น้องเอ้ย
ฮะตัวเขาบ่ซื้อมาบ่ได้กินเนาะบ่บุญเด้
บ่
เนาะ
โดย
ฮ้อนแฮง
ขอลองวางเพิ่งซุ่มเจ้าแล้วนี่
โอ้มีอยู่มีแนวกินอยู่ได้
มีอยู่บ่
มีอยู่ลุงก็ซื้อแต่ว่า
ใครอยู่ซะ มีแห้งอยู่ซะอืมกระติกน้ำเพิ่นก็ บ่ขาดเนาะ มาครับ แขกครับคนแล้วก็เนาะตั้งคอกมักอยู่นี่แล้ว
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่ชิมอะไรจักบาท อืมกินมันจะแซ่บแต่น้องเฮิงเกินกวกๆเนาะ
เย็นเจี๊ยบเลยบ่บุญเลย
อืม
โอ้ย เย็นพี่น้องเอ้ย
ชื่นใจ น้ำน้องอื่ง
เลย
อืมคักแม่แล้วซื้อน้ำก่อนมาใส่ใส่ติ๊กเนาะ โดย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแห้งเลยนี่
ฮอนแห้งอะไร คือทั้งไอ้บาบุญพอนี่ ดินแห่ดินทรายนี่แม่นเนาะน้องของเจ้าเนาะ
โดย
อืมเบื้องต้นมันก็เอาดินแห่ดินทรายมาก่อนเนาะ
ต้นก่อน แม่น
มื้อนี้มีมีหยังแหน่มื้อนี้
นี่เอาปูน
ปูนมาให้เพิ่นบ่
ปูนมาให้เพิ่น
อืมเพิ่นสิเฮ็ดลักหัวเนาะ
รถบบุญแก้ได้หน่อยนะ
อ่ะ
หาสอบซื้อกระบือมือได้แต่รถเข่าเลย
ที่
เอ้าเนาะมันเฒ่าเลยเนาะเห็นได้จ้ะ
เท่าแล้วเนาะ
เจ้าเอาว่าไปขายให้
โอ้ยังบ่แล้วแหละ รถจักรข่อยยังบ่มีปัญญาเนี่ยเนาะ รถจักรข่อยก็ซื้อมาตอนนี้ก็ผ่อนเฮาก็เบิดปีปลายนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
พอแล้วถ่ายข่อยประมาณอีกสิบสามปีพอแล้ว
สิบสามปีเลย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
เก็บเทื่อละ ปีละ สี่ห้าพันก็ได้แล้วเนาะ สิบสามปี
เพื่อฮอดเพื่อฮอดตอนนั้นรถมันราคาสิบ่ฮอดสองล้านสามล้านบ่บุญ
แม่นแหละ
เอาบ่ข่อยสิไอ้ ถามเพิ่นนี่นะเราจะขายเท่าไหร่เนาะ
ยันเป็นเศษเหล็กนะพอได้
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเบื้องต้นมันก็ทั้งช่องบาบุญเนาะเพิ่นก็มีทั้งแห่ทั้งทรายมามอบให้ก่อนแล้วเนาะ
อืม โดย
เริ่มทยอยทยอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยทบ
เบื้องต้นก่อน อืม
สมทบกับครอบครัวน้องเอิงนี่เนาะ
สิยัง ถ้าว่ามันได้เป็นรูปร่างแล้วนะมันก็
เนาะคักกว่านี้เนาะ
สิเข้ามาอ่าเป็นอย่างๆเนาะ
เลย
ตรงนี้ก็
ตอนนี้มีแต่เห็นแต่แห่กองแห่กองทรายพี่น้องเอ้ยแล้วก็
อืม
อ่าดินบล็อกเนาะ ทั้งช่องบา
ก็สิ่งสำคัญก็คือกระต๊อบอันแหละเนาะ อ่าสิดี
ตอบ อะไรแบบชน หลีฝนก่อนเนาะ
เฮ้ยบ่บุญ
แม่น
โดย
ก็คือ ได้ยินเสียงรถมา
แม่นนะ
อืม
แม่นเด้อ
รถมาส่งไม้ข่อยไปแล้ว
อืม
อ่าทั้งเฮิมมีมีอีกบ่
รถเด้อ โดยลุงมาสั่งไม้มามื้อ
มีเด้
โอ
นี้พี่น้องเอ้ย
้พี่น้องเอ้ยทั้งลุงเฮิมกัน
เพราะว่าเพิ่นท่าไม้อยู่เด้
โอ้เฮ็ดให้กระต๊อบเนี่ยบ่
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยทั้งลุงเฮิมมันก็มี ทั้งไม้ เนาะมาเฮ็ดกระต๊อบให้เพิ่นโอ้ดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นให้เพิ่นลบเพิ่นชน
อืม
ไอ้ทั้งไอ้ฝนก่อนช่วงนี้ลำบากหลายคือทั้งบาบุญบันป่าเพิ่นก็สิเอาปูนมามอบให้ก็เอามาหลายก็ย้านบ่มีบ่อนไว้เนาะ
แม่นมีบ่ว่า
ยามฝนลำบากพอน้องอื่งอีก
แม่น
ที่
ตีน มาหลายมันก็ย้านตีนแตกพร้อมมันน่ะ
โจม อืม ทั้งโจมทั้งอะไรแล้วทั้งทีมแล้วพอน้องอื่งนักซ้ำห้าสิบโลผู้พี่น้องเลย อืม โอ้
คุณได้เข้าไปไว้ข้างในพุ่นเลยเจ้า
โอ้ น้องเฮิมกับเพิ่นก็
ในตู้พู
ซื้อไม้มาให้เนาะ เพิ่นก็สิเริ่มเฮ็ดเลยแหล้วให้มื้อนี้ก็เนาะให้เพิ่นเฮ็ดเลยเด้อเนาะทั้งไอ้บาบุญเลย
โดย
เพราะว่าบ่เฮ็ดก็ต้องมาแรงฝนตกอีกบ่แห้งอีก
โอ้เรียบร้อยแล้วฝนตก
โดยโดยพี่น้องเลยเนาะ ดีใจนำเพิ่นหลาย ทั้งบาบุญลุงเฮิมก็มาสมทบเติมอีกมื้อนี้ก็ได้ ทั้งไม้ทั้งปูนเนาะ โอ้ย ไม้เพิ่นสิมาเฮ็ดกระต๊อบนี้ อืมพี่น้องเนาะ ป้าลักขัวลักแห่เนาะคือสิเอามาแต่บอลเก่าได้พี่น้องเลยเนาะ โดยบอลไอ้ คนอยู่บนเช้าบอลเก่าบอลเดิมพอได้ก็เลยกลมาตามเบิ่งเนาะพี่น้องเลย อืม กระต๊อบเพิ่นก็ขึ้นโค้งห่างได้พี่น้อง <laughs> เออ ต๊อบเพิ่นขึ้นโค้งห่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย อืม ขึ้นโค้งห่างเรียบร้อยแล้วเนาะ มีทั้งแผ่นหางลีนเนาะทั้งสังกะสี อ่าผ้ากระจาด ไม้แป้นมีแล้วยังแต่ไม้ อ่า ขึ้นโค้งหลังคาเนาะพี่น้องเอ้ยทั้งลงเครื่องเพิ่นกะ เอามาให้แล้ว มันนี่จัดให้เลย เนาะไม้สี่แปดว่าซั่น โดยโดยโดย ทั้งเออมันก็ลงมาแล้ว อืม อืมต่อ ดีใจนำครอบครัวเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยโอ้ มืดฟ้ามืดฝนท่านก็มาเลยเนาะ อ๋อโธ่ อันนี้แม่นคือสิแม่นเสาไฟเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เสาฟืนเสาไฟเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ เสาบากใหญ่มันเนาะ โดยโดยโดยเพิ่นสิเน่งไฟเข้ามาทางนี้แล้วพี่น้องเอ้ย มาใส่มันกระต๊อบเพิ่นนี่แล้ว แล้วแม่งกระต๊อบแล้วไม้มีครบแล้วสังสีก็ได้แล้วผ้ากระจาดก็ได้แล้วบาทนี่ เออ อืม ตั้งเขากันตั้งเบาเสียงมันก็ลง อ่าดินบล็อกอยู่พี่น้องเลย ทั้งเฮิมกำลังลงไม้ อืม กองฟืนกองไฟเพิ่นก็น่าพี่น้องเลย อ้าโธ่ แปนเออเติดบัดนี้เนาะ เพิ่นทางน้ำแล้วก็จูดน้ำพี่น้องเลย ตามหลักสูตรหลักการเพิ่นเนาะ เพราะว่าน้องอื่งสุดยอดพี่น้องเลย ความรู้ความมัน ก็สุกูสุก้นทั้งลูกทั้งเต้ากันกันเนาะดูดัน ขยันเพียรซอยพอซอยแม่เนาะ โดยโดย อืมเริ่มเอาเป็ดเอาไก่มาแล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะ นี่มันเอาไก่เอาเป็ดมาแล้วทางนี้พี่น้องเลยพี่ เริ่มทยอยมาแล้วเนาะ อืม พี่
หันแฮะ
เพิ่นกำลังขุดลักหัวพี่น้องตอนนี้เนาะฟังลัก กำลังเน่ง อ่าเพียกเนาะ เสาปูน อ่าโต หนึ่งสองสามสี่ ห้ากำลังได้หาเสาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ <laughs> อืม โอ้ยคือมีเป็ดมีไก่มาแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
เริ่มทยอยเอามาแล้วบ่
ไปดิ
โดยสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
บ่มันอันนั้นไปกินของเพิ่นแล้วลงมาก่อนน่ะนะ
อ๋อ
แล้วมันไปกวนของเพิ่นไปแหกของเพิ่นแล้วมาก่อน
อ๋อเป็ดมีซ้ำนี่บ่เป็ดน่ะ
โดย
เออแบบว่า
เป็ดว่าไปซื้อแม่เป็นแถมลูกมันให้แล้วเอามาเลี้ยง
เออซื้อแม่น่ะแถมลูกเลย
โดย
อืมอ๋อ
เลยมาเลี้ยงนี่เลี้ยงมันก็ใหญ่ไป
โดยโดยโดย ของเช้าก็เอาไปขายแล้วเจ็ดโตบ่
โดยไก่กับเป็ดสองตัว
ไก่ ไก่กับเป็ดสองโตเนาะ
เป็ดกาบ กับห่านน่ะนี่
อืมห่าน
ห่านกับเป็ดนี่เป็ด พอเป็ดกับห่านมันซ้ำกัน
โดยโดย
เป็ดกาบตัวใหญ่ๆนะ อันนี้กับคือว่า เป็ดกาบบัดแล้วมันเป็นเป็ดกึกกับมันใหญ่ นี่
อืมเนาะ
เป็ดแบบนั้น มันลูกสอดหรืออะไรไม่จ๊ะ
ไก่ของเช้ามันก็ไปขายอยู่ไปเลยพี่น้องก็อยู่ตลาดพุ่นเนาะแต่เช้าเนาะ
เลย
เจ็ดโตแบบแค่แน่มันไปขายแล้วเป็นแบบไปขายส่งให้เขาโลดเนาะขายยกให้เขาโลด
เลย ค่าส่งได้กำไรน้อยนึงตัวส่งเลย
อืม อยู่อย่างตัวละ
ส่งตัวห้าพัน
สี่พันห้าพันกีบเนาะ
เลยแต่ถ้านั่งขายตัวสิบสิบปลายแล้วนั่งใช้เวลา
พี่น้องเอ้ย อืมใช้เวลาล้นเนาะ
เลยแต่ขายยกเอาแล้วมา
อืมไก่เพิ่นก็โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้พอพันธุ์แล้วตัวนี้เนาะ
เลย ไปผู้เดียวนี่แหละ
ถ้าน้องอึ่งไปใช่แหละ
พาน้องไปซื้อขนมน้องยังไล่ไปแล้ว
อ๋อขนมเมื่อกี้ พอบุญมาซื้อมาอยู่ ออกไปแล้วเนาะ
เป็นแอลอะไรเป็นไปเลยพาน้องไปเลย
ขนมก็เริ่มมาให้พี่น้องเอ้ย
เลย
เมื่อกี้เห็นเพิ่นให้ว่าสิแล่นมาอยู่ คือว่าบ่ใส่ส่งพี่น้องเอ้ยแล้วบ่กล้ามา <laughs> โดยโดยโดย
เป็นขอบไปใช้นะฮะ เป็นจะแอลแอลนั่นอ่านให้แน่
อืม
มึงได้ไปไปบึ้งแป้ไปบึ้งแป้มาป่าเป็นแป้
โดย
เล็ก
มื้อนี้เพิ่นกำลังเริ่มขุดลักหัวเนาะเพิ่งพอน้องอึ่งเหมือนกันเนาะ
เลย
อืมกำลังขุดลักหัวแล้วก็ผสมปูนใส่พี่น้องเอ้ย
เลย
เทื่อละขั้นตอนขั้นตอนเนาะก็เฮ็ดไปแต่ละหน่อย
มันยังแดดอยู่จ้ะ
อืม เอาบัดคุยน้อยจะนอนแล้ว
ไปแล้วไปนำกันไป
ไปนำกันหมดเลย
เลย
อืม
ไปนำกันบ่กิน เก็บยังตึงกระตาเลยขั้นเลยแบบ
ทั้งไอ้ เองมาส่งบล็อกเติมเหมือนกันเนาะอ้าโธ่ พอดีมันจักร้อยจักพันน่ะเนี่ย อืม โอ้สบายดีบ่าวเสียงน้อยเนาะ
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยสั่งมาตื้มมันว่าเนี่ย
อ่าฮอด เป็นสร้างมาตั้งแต่รอบนั้นพุ่นแหละแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหากมาเพิ่มอีก
โอ้ เอามาบ่เบิดเนาะ
มาเบิดเพราะว่ายังพอเพิ่นหาก็เริ่มลอมออกมานะ
อืม โดยโดยโดย เบิดทั้งหมดทั้งมวลจัก
อ่า
จักร้อยจักพัน
พันห้าร้อยก้อน
พันห้าร้อยก้อน
เนาะบ่แล้วก็
อ๋อ
หนักเติบแหละ
เติมหนึ่งอยู่เลยเนาะ
ตามที่เฮาเคยเฮ็ดมานะ
แม่นบ่
บ่แล้วก็เรือนะกันเชื่อกัน
อืมหมดแล้วก็เรือ
คือคืออันน่ะเฮือนหมู่บ้านสายบุญเฮือนนี่ล่ะก็พันร้อยก้อนนั่นก็
พันห้าร้อยก้อนคือว่าจบเลยเนาะ
เรืออีกนั่นก็
เหลืออีกเนาะ เอาเรือดีกว่าบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะบ่พอแล้วมันยาก ถ้าน้อยมันจะมาส่งอีกได้ทั้งใน ในสร้างมันกันเนาะ ทั้งพ่อค้ามันกัน
โอเคเด้นี่นะ
บ่เฒ่าแก่ใหญ่บ่
แกเฮ็ดเองเลย
อืมเฮ็ดเองเลยบ่นี่นะ
ว้ามือเห็นเดินโจมเสานั่นไว้บ่เว้านี่น่ะ
โอ้สบายดีเด้อ ว่า
มันก็บ่ก็บ่มี
กรรมกรบ่มี
โอ้ย
เฮ็ดเองเลย โอ้พอเวียดเฮ็ดเองเลยเนาะเพิ่นอยู่ไสนี่อยู่ อยู่นี่บ่อยู่นาซาย
อยู่ในสาย
อยู่นาทรายมีห้านเดียวใหญ่กว่าหมู่
เนาะ โอ้อยู่หันเดียวใหญ่กว่าหมู่ผลิตเองเลย
เมื่อวานเลยเมื่อวานเลยสี่คนมื้อนี้ก็ยังคอยกับปักนี่ไง
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก่อนหนีไปแล้วว่ะ
บ่มีกรรมกรพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดเองนำแน่
แม่นเฮ็ดเอง
อืม มันก็สุดยอดเลยเนาะ โดยโดย
เออเฮ็ดเองเลยว่า
คือว่าทางบ่เสียมันก็มี ดินบล็อกมาตืมเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออบอก ขาดอีกห้าร้อย
ค่าที่ห้าร้อยโดยโดย
นี่ ขาดอีกห้าร้อยได้พันแล้ว
เอามาสมทบเพื่อหน่อยเพื่อเล็กเพื่อน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ใครจะเป็นหูเป็นห่างแล้วบาทนี้ก็ได้
มันจะเป็นหมู่หลังหลังแรกเลยได้นี่
แม่นบ่
อยู่ในห้างก็ครบหมดละมีหยังก็มีหมดละไงแห่ทรายมีดินบุกชีมังอะไร ไม้ศาลาครบหมดเลย
ครบเบิด
ครบหมดแล้ว
อยู่เฮือนซาน
ยังแต่ยังแต่ตั้งเสาสิเนาะแต่คนบัดนี้เนาะสร้างเนาะ
สร้าง
ยังแต่สร้างพี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่า ทุกอย่างครบหมดแล้วเนาะสมทบมาครอบครัวน้องอื่นกันได้พี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะคือมันได้ผลโอ้ได้รอบเนี่ย
โดยโดยอ่ะไปเยี่ยงเลยไปรอบรท่านก่อนมานี่
อุ้ยเนาะโดยโดยพี่น้องเอง
โดยโดยสบายดีโดย
อ๋อหอนแห้ง
อ้าโธ่ ยามฝนพี่น้องเอ้ยยามนี่ก็เฮ็ดหยังก็ลำบากแน่อยากล่าซ่าแน่นิดนึงเนาะเพราะว่า มันเป็นยามฝนเนาะโดยโดยโดยผู้ ทั้งน้องอึ่งมันก็มาอะไรพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ มาใช้อีกเด้บาทนี่เนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ เฮ็ด
ไปดี
ไปสบายดี
ไปดี
สวัสดีน้องหนุ่ย สวัสดี โอ้ฟังข่าวคุณมีพี่น้องเลยเนาะ ห่วยได้ไพ่มานำบาทนี่
กับผู้อยู่นี่แหละ
ฮะ
ผู้เจ้านี่เลย
ฮะ ไปซื้อขนมเลยโอ้ยบ่าวไห้น้ำบ่ทันจำเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเลย
พี่น้องจะกลายกับ
นี่บ่าวก็ซื้อมาฝากอยู่
อืมยังนี่
นี่
ไป
หางหน่อย
เด้น้ำก้อนน้ำยังไงเพิ่น
ไปเอาบอกขนมเลย
คุณย่าไหมลูก
ถูหญ้าก่อนไว้
คุณย่าโป้แม่
ของขอแห้งแซ่บของเจ้าได
ปีโป้
นี่พี่โป้ก็มีนี่ นี่
เลย
อ๋อเอาพี่โป้นี่
ใจดีเลย เออปันกัน
เอาเอาเอาไว้
อืมแก้ปันกัน
ปันกันอย่าเฝ้ากินเบิดบาดเดียวเด้อบัดย่องให้จะยั่วน้องบาดนี่ อันนี้แห้งกินด้วยให้เวลาจะกินให้รอดเนาะ โอ้ยน้องไง
อืม
โดยโดยโดย
อยากได้น้ำมึง <laughs> ไปเลย ได้นมนั่นหลานนะ
<laughs>
เฮ็ดได้ เพชรกะยาไปอยากได้นมนี่ แล้วหัวเรามีแนวจิ้มผู้
เลย น้ำเฮียใส่เนื้อนี่เปียกเลยเบิดรอน้ำนะ เออ
มันจะเก้าห่มปะ
ได้เก้าเพชรเนี่ย
ปะกระห่มปะ พี่มานั่งกินห่มก็ได้พี่น้องพี่มานั่ง
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ได้นอนนะก็ได้
กินแล้วพี่พี่มากันมานั่งกินห่มพี่น้องพี่
กินแล้วเนาะ อืม อันนี้บ่นะ
ไม่ต้องกินสิ
กูจะมาคุดละขัวซอยนะ
เลย เลย
โดยเป็น
เออ
เป็นลูกป้าบ่พวกนี้นะ
เลย
เออชื่อว่าในใดนะครับ
ทิด
เบาลิดน้องลิดน้องไปน้องฮะ
ทิดทิด
พิษ
เลยชื่ออาทิตย์
โออาทิตย์
เลย
น้องอาทิตย์เนาะจักปีนะครับ
สิบสาม
สิบสามปีเอ้า อันนี้ก็สิบสามบ่นี่นะ
เลย
เบิ้งเบิ้ง เผากินเผากิน <laughs> พี่น้องเอ้ยใช้สิบสามสิบสามพี่น้องปาโท สิบสามอึ่งสิบสามอาทิตย์ ต่างกันหลายลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
อาทิตย์ละยืดก็เด้ออึ้งเลยยืดนั่นนี่มันได้
อันนี้ อึ่งมันยืดออกมานี่ว่ะอึ่ง
เลย
โอ้ยกินเท่าไรก็บ่ยืดเนาะ ตอนยังน้อยนี่บ่แม่นขาดนุ่มบ่จักนี่บ่อึ่ง ฮะ
อึ่งมายืดออก
บ่
โอ้
ออกมา
บ่ขาด
ย
ออกแล้วยืดขึ้น
บ่ขาด หากกินบ่ใหญ่เทื่อบ่
เลย
โอ้เป็นจังไง
นั่นมาอึ่ง
ออกป้าไว้คนเดียวเขาก็กินนม
อึ่งเลย อืม
ปั๊มเต้านมอยู่
อืม คือว่าสิบสามปีแบบหนุ่ยเอ่อน้องก้อยจักปีซะ
สิบสอง
สิบสองห่างกันปีหนึ่งโอ้น้องก้อยญาติกินซะ <laughs> พี่น้องเอ้ย น้องเอิงเนาะสิบสามปีครับเพิ่นได้ อ้ายเนาะชื่อว่าอ้ายเนาะลูกของป้าเนาะ
เลย
มาขุดเอาหัวได้จักรักละเจ้ามานี่
จ้ำอึ้ง
สอง
สองรักเลย
โดย
โอ้น้องเอื้องได้จักรักมานี่
เอากินแน่นะ
ฮะบ่เอื้อง
บ่ได้
บ่ได้จักรักเลย
บ่ได้
โอ้ย
บ่ได้ว่าจะ
พี่น้องเอ้ย
มันแดดแห้งจ้ะ
โดยโดยมันแดดแห้งเนาะมันบดจังอะนะ
เลย
เฮ็ดไหมขออนุญาตมันบดนี่ทั้งฝนมาพี่น้องเอ้ยแต่บดนี่
เลย
อืม
ที่จะแล่ได้น้องจ้ะ
โดยโดย
น้องเต่าน้องเต่าที่อะไรปะ มันแดดแล้วนั่งไป
ไม่ กินผู้เดียวเลยทางนี้น้องอึ่งน้องไอ้น้องหนุ่ย แบ่งแบ่งอ้ายน้ำนะไว้แบ่งอ้ายน้ำไว้ แบ่งอ้ายน้ำไว้อย่ากินเบิดบาดเดียวเด้อ เห็นบ่ เวยั่วน้องน้ำเด้อน้องไห้เด้อ
ยาใจไอ้นั่งยาดมใจว่าจะมันยังมากิน
อืม ไข่ดอกมันบ่เย็นพี่น้องเอ้ยตอนมันเย็นน่ะยังว่าย่านเป็นหวัดเป็นไอเนาะ
มันยุ่งด่า
บ่าวบุญก็เลือกซื้อที่ว่ามันบ่เป็นหวานปานใด
กันเด้อปันกันเด้อ
อย่างเป็นเป็นกินขนมหลายแล้วบ่แห้งอีก เป็นไข้เป็นหนาวมันยากมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ่งขนมเหี่ยวเลยนะว่าจะให้ญาติโป
โดยโดย มื้อนี้ก็ทั้งไอ้ น้องอึ่งมันก็มีอ้ายเพิ่นมาซอยคุละครัวตืมนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าไปพ้อเพิ่นอยู่ตลาดของเช้าเนี่ยว่า ทั้งอ้ายเนาะลูกของป้า ลูกเอื้อยของแม่ของเพิ่นเนาะของเอื้อยซ้อนพี่น้องเอ้ย อยู่สวรรค์เขตพุ่นแหละเพิ่นก็เลยให้หลานมา ขุดละหัวซอยน้องอึ่งว่าซั่นเนาะ โดยโดยโดย อืม วันนี้ก็คือว่าเพิ่มเติมมาหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่ ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญก็ จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศร้อนอหลีเนาะ อืม วันนี้ก็แวะเวียนมาอัปเดตเฮือนซานให้ดินดอนตอนหญ้าที่ใหม่ของครอบครัวน้องอึ่งพี่น้องเอ้ยมา มาให้กำลังใจเพิ่นคือเก่าหั่นแหละเนาะ ถึงว่าเฮาซอยบ่หลายอิหยังบ่หลายก็พอซอยมาเป็น น้ำเป็นในขนมขนมมายั่วเพิ่นนี่แหละเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ดินดอนตอนหญ้าใหม่เพิ่นกะ เลย วันนี้ก็ทั้งน้องเคิมทั้งเบาเสียงเบาบุญเพิ่นกะ มาเพิ่นกะ มามอบเครื่องมอบของเนาะหรือว่าแจ้งข่าวดีก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคลิปหน้า โดย ฝากความเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมของช่องของบ่าวบุญเด้อโดย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe มากระดิ่งให้บ่าวบุญนำเด้อพี่น้องเอ้ยนะเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวบุญเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยโดยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวบุญขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ